ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับการรับน้ำหนักของตัวโม่เนี่ยไม่ใช่นะครับตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ด้านข้างของโม่ตรงนี้จะเป็นเฟืองนะครับจะเป็นเฟืองเห็นไหมครับเป็นเฟือง ที่หมุนโม่ให้โม่เนี่ยหมุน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 นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่รับน้ำหนักจริงๆเนี่ยก็คือเบ้าลูกปืนตรงกลางนี้นะครับแค่นั้นเลยนะครับเนี่ยแก คันนี้เราเรียกมันว่าโม่เทหน้าเพราะว่าเวลามันเทเนี่ยมันเทปูนมันเทด้านหน้าแล้วก็ใช้ระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับ ผมจะพูด5เหตุผลนะครับ5เหตุผลที่ผมยกเลิกการผลิตนะครับรถ ตัวนี้โม่เทหน้านะครับลูกค้านะครับลูกค้าเก่าๆเนี่ยโทรมาแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะสั่งรถรุ่นนี้แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ผลิตแล้วผมทำแต่ตัวโม่อ่างกลมนะครับ5เหตุผล5เหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ผลิตแล้วนะครับโมเดลนี้รุ่นนี้นะครับยกเลิกเลยนะครับยกเลิกการผลิต5เหตุผลนะครับมาดูกันข้อ1ก็คือความแข็งแรงของโม่ทรงลูกข่างแล้วก็ความแข็งแรงของโม่ทรงอ่างกลมนะครับข้อ2ก็คือ การผสมปูนนะครับความรวดเร็วการใช้งานนะครับผมขั้นตอนในการผสมปูนนะครับทรงอ่างกลมและทรงลูกข่างเทหน้านะครับข้อ3นะครับผมก็คือการขับขี่เมื่อเราผสมเสร็จแล้วถูกไหมครับการขับขี่ในการเคลื่อนย้ายปูนนะครับไปเทจุดต่างๆนะครับเป็นอย่างไรความแตกต่างระหว่างตัวเทหน้าตัวนี้และตัวอ่างกลมตัวนี้นะครับข้อ4ก็คือความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยในการใช้งานการที่เราผสมอยู่นะครับตอนที่เราผสมตอนที่เราขับมีปูนนะครับระหว่างอ่างกลมและตัวลูกข่างตัวนี้นะครับข้อ5นะครับก็คือการดูแลรักษานะครับโม่ลูกข่างนะครับผมว่าหลายท่านคงจะคุ้นเคยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายเล็กรายย่อยรายกลางรายใหญ่นะครับถ้ามีงานเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะต้องใช้โม่แบบนี้แน่นอนนะครับ เราใช้โม่ลูกข่างเนี่ยนะครับที่ตั้งพื้นเนี่ยเอามาติดตั้งบนรถนะครับเสร็จแล้วขยายนะครับตรงท่อนนี้ขยายให้มีพื้นที่มากขึ้นเพื่อที่จะผสมปูนได้มากขึ้นและวิ่งไปนะครับผสมไปแล้วไม่หกนะครับไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ขนาดเท่าเดิมนะครับมันจะผสมได้1ถุงปูนถูกไหมครับแล้วก็วิ่งไปก็จะหกด้วยดังนั้นก็คือจะเพิ่มนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อเพิ่มขึ้นมานะครับ มีน้ำหนักนะครับโม่ที่มากขึ้นนะครับมีน้ำหนักหินปูนทรายนะครับที่อยู่ในนั้นที่มากขึ้นนะครับจุดรับน้ำหนักของโม่ตัวนี้เนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นตุ๊กตาด้านข้างซ้ายขวานะครับ นี่นะครับดูให้ละเอียดไปเลยนะครับ เนี่ยตุ๊กตาด้านข้างซ้ายขวาแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลยเพราะว่า ตัวตุ๊กตาซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นตัว นี่ครับดูคานกลางนี่ครับเป็นตัว เป็นบูทพูดง่ายๆเป็นบูทอนุญาตให้ตัวคานโม่ตัวนี้ขึ้นลงเพื่อใช้ในการเทนะครับไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับการรับน้ำหนักของตัวโม่เนี่ยไม่ใช่นะครับตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ด้านข้างของโม่ตรงนี้จะเป็นเฟืองนะครับจะเป็นเฟืองเห็นไหมครับเป็นเฟือง ที่หมุนโม่ให้โม่เนี่ยหมุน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 นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่รับน้ำหนักจริงๆเนี่ยก็คือเบ้าลูกปืนตรงกลางนี้นะครับแค่นั้นเลยนะครับเนี่ยแกนตัวนี้นะครับที่รับน้ำหนักนึกภาพออกไหมครับเพราะว่าโม่ต้องหมุนถูกไหมครับโม่หมุนอย่างนี้นะครับจุดที่ยึดกับคานตัวนี้ก็คือ ชุดลูกปืนตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นแกนเพลาตัวนี้ตรงกลางแค่นั้นเลยจุดเดียวนะครับจุดเดียวเลยแค่นั้นเลยเห็นไหมครับเห็นภาพยังครับว่า จุดที่รับน้ำหนักนะครับมีชุดลูกปืนนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเพลา ประมาณ2นิ้วแล้วกันนะครับตรงนี้ร้อยขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราทำโม่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับการรับน้ำหนักนะครับ ของชุดลูกปืนกระบอกเพลาตรงนั้นก็มากขึ้นนะครับหลังๆมาเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะเลิกผลิตนะครับวิ่งวิ่งไปเนี่ย หลุดลงมาทั้งลูกโม่นี่เลยหลุดลงมาเลยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมานะครับเพื่อใช้งานอยู่กับที่หมุนผสมอยู่กับที่นะครับไม่ได้รับโหลดรับแรงในการกระแทกถูกไหมครับการที่เราใส่ปูนหินดินทรายเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วหมุนอยู่กับที่นะครับ มันไม่มีแรงกระแทกถูกไหมครับมันก็หมุนอยู่กับที่แต่พอมาอยู่บนรถปุ๊บเนี่ยทั้งหมุนด้วยนะครับหมุนไปด้วยขับไปด้วยนะครับน้ำหนักนะครับเดิมๆถ้า1ถุงปูนเนี่ย ก็แย่อยู่แล้วที่มากระแทกมันนะครับแล้วแถมยังต้องมีเพิ่มตรงนี้มาอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากผสมได้2ถุงปูนนะครับก็เลยให้เพิ่ม แล้วลองคิดดูสิครับว่า อะไรอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่จุดรับน้ำหนักเนี่ยมันเหมือนเดิมมันแค่นั้นและไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ รับแรงกระแทกนะครับ อันนี้ก็คือความแข็งแรงนะครับของโม่ลูกข่างทีนี้ไปดูความแข็งแรงของตัว โม่อ่างโม่อ่างเนี่ย มันตั้งอยู่บนชัสซีเลย มีขาตั้งนะครับมีขาตั้งเนี่ยครับมีแท่นขา เนี่ยนะครับมีขาลงมานะครับเพราะฉะนั้น ปูนนะครับ น้ำปูนหินดินทรายนะครับที่มากถึง2ถุงปูนเนี่ยมันลงมาที่อ่างมันลงมาที่อ่างทั้งหมดนะครับชุดลูกปืนที่หมุนเนี่ยชุดลูกปืน ที่หมุนเนี่ยไม่ได้รับน้ำหนักนะครับไม่ได้รับน้ำหนักเลยเห็นไหมครับว่าการรับน้ำหนักเนี่ย ข้อที่1เนี่ยชนะขาดเลยนะครับโม่ลูกข่างเนี่ย ดีกว่านะครับ รับน้ำหนักได้ดีกว่าแน่นอนนะครับทีนี้มาดูข้อ2การผสมปูนเนี่ย ปากตรงนี้นะครับปากโม่ตรงนี้ โดยประมาณ 60 เซนนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับ เราก็จะเอาบุ้งกี่ถูกไหมครับโยน เราก็ทำนั่งร้านโยนหินดินโยนหินโยนทรายนะครับโยนเข้าไปโยนเข้าไปนะครับอันนี้คือการโหลดเข้าไปผสมนะครับ ถูกไหมครับ เปรียบเทียบกับตัวอ่างกลมใช้แมคโครตัก หรือจะใช้บุ้งกี่โยนใส่ก็เถอะ มันกว้างนะครับมันกว้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานจริงเนี่ยที่ลูกค้าทำเนี่ย เอาพั่วนะครับโกยแล้วโยนใส่เลยนะครับในระยะใกล้ๆตัวนี้นะครับขั้นตอนเดียวนะครับถ้าไม่มีแมคโครน้อยเนี่ย ก็โหลดได้เร็วกว่านะครับโหลดทรายโหลดหินนะครับเร็วมากเอาแมคโครตักก็ได้นะครับเอาบุ้งกีโยนใส่ก็ได้เอาพั่วตักใส่ก็ได้แต่ตัวนี้ นะครับ เอาแมคโครตักใส่ไม่ได้เอาพั่วตักแล้วก็โยนใส่ไม่ได้ใช้บุ้งกี่อย่างเดียวแล้วต้องทำนั่งร้านนะครับในการ โหลดในการใส่ หิน และทรายเข้าไปผสมนะครับกับปูนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการผสมนะครับเสร็จแล้วตอนที่จะเทนะครับตอนที่จะเทเนี่ย เราใช้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิก นี่นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับผมแล้วก็เทนะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่เทเนี่ย มันก็จะมีองศาเดียวนะครับก็คือลงมาตรงกลางรถตรงนี้แล้วก็ทำรางปูนอะไรเทกันไปนะครับก็ต้องต่อรางปูนแต่ตัว โม่อ่างนะครับโม่อ่างเนี่ยรางสวิงได้นะครับตั้งแต่ ซ้ายสุดขวาสุดนะครับ180 องศานะครับสวิงได้แล้วก็ต่อรางเทเห็นไหมครับหรือนะครับเอารางตัวนี้ออกเอาออกได้นะครับแล้วเราขับรถเข้าไปนะครับที่ แบบที่เราจะเทปูนนะครับที่มันสูงนิดนึงนะครับตัวนี้มันมีความสูงเยอะเห็นไหมครับเราก็เทเราก็หล่อเสาหล่ออะไรได้นะครับเนี่ยนะครับคือการใช้งานการผสมเนี่ยก็แตกต่างกันก็ตัวอ่างกลมก็ ชนะเลิศนะครับก็เรียกว่าเหตุผลดีกว่าแน่นอนนะครับทีนี้มาดูการขับขี่นะครับผมการขับขี่ การผมลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งการผสมปูนเนี่ย โม่ตัว อ่างกลมตัวนี้มีเกียร์ผสมปูน ของเขานะครับ นี่นะครับที่มี2คันเกียร์เนี่ยเกียร์ขับรถอันนี้เกียร์ผสมปูนมีเกียร์ผสมปูนของเขาเพราะฉะนั้นเขาเลือก speed ได้ในการผสมช้าเร็วแต่ตัว โม่ ลูกข่างตัวนี้นะครับผมเขาเลือกไม่ได้เขาใช้เกียร์แปะนะครับเกียร์ PTO นะครับหมุนเฟืองท้าย นี่นะครับหมุนเฟืองท้าย ใช้เกียร์แปะหมุนเฟืองท้ายแล้วก็หมุนโซ่เพราะฉะนั้น เร่งเร็วได้อย่างเดียวโดยการเร่งรอบเครื่องยนต์นะครับมันจะต่อเนื่องมาอยู่ที่การขับขี่นะครับเวลาเราอยากให้มันหมุนเร็วเราเร่งเครื่องแรงๆ มันก็จะหมุนเร็วแต่คันที่เป็นโม่อ่างนะครับนอกจากเร่งเครื่องแรงหมุนเร็วแล้วยังเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับมีเกียร์1 2 3 4และหมุนกลับหลังได้เมื่อมันติดนะครับมีถอยด้วยนะครับก็คือมีเกียร์แยกระหว่างเกียร์ขับรถการขับขี่ในเมื่อมันใช้เกียร์แปะเกียร์ PTO นะครับมันก็จะอยู่หลังคลัตช์ทั้งหมด เวลาเราขับเนี่ยนะครับ เราอยากจะเร่งเร็วๆโม่มันก็หมุนเร็ว มันทำให้ปูนหกนะครับเวลาที่เราต้องการเร่งแรงๆแต่ไม่อยากให้รถไป เร็วๆเราก็ใส่เกียร์1เกียร์2ใช่ไหมครับขึ้นเนินขึ้นเทิกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่กลายเป็นว่าโม่มันหมุนเร็วนะครับรถไม่ได้วิ่งเร็วเพราะเราใส่เกียร์1นะครับแต่โม่มันหมุนเร็วเพราะเราเร่งเครื่องแรงนะครับแต่ตัวนี้นะครับ เราใส่เกียร์1นะครับในการผสมใบมันจะหมุนช้านะครับ ใบมันจะหมุนช้าเราจะเร่งเครื่องแรงแค่ไหนมันก็จะหมุนช้าแค่นั้นเพราะว่ามันอยู่ใน speed 1นะครับมันก็จะไม่เร็วขึ้นกว่าใน speed 1เหมือนท่านขับรถนะครับรถเกียร์ธรรมดาถูกไหมครับคุณใส่เกียร์1เนี่ยคุณจะเหยียบไป 4,000 รอบดีเซลเนี่ย 4,000 รอบมันก็จะอยู่ประมาณ 20-30 ไม่เร็วไปกว่านั้นแหละ เหมือนกันใบมันก็จะหมุนอยู่แค่นั้นนะครับถ้าเราใส่เกียร์1นะครับ และตอนที่เราเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ตอนที่เราเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับตัวโม่อ่างกลมเนี่ย ใบกวนไม่หยุดหมุนนะครับใบกวนไม่หยุดหมุนเพราะว่าชุดที่ผสมปูนเนี่ยแยกต่างหากใช้เกียร์คนละลูกแยกต่างหากจากเกียร์ขับรถแต่ตัวนี้ใช้เกียร์ลูกเดียวกันนะครับเวลาที่เราเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยโม่จะหยุดหมุนโม่จะหยุดหมุนทำให้เรา เข้าเกียร์สมมุติเราสับจาก1ไป2 2ไป3มันจะทำให้เราเข้าเกียร์ยากนะครับเพราะว่า เฟืองมันไม่ฟรีเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยเฟืองในห้องเกียร์มันต้องฟรีว่างเพื่อให้เราเปลี่ยนเกียร์แต่เฟืองมันไม่ฟรีเพราะว่ามันมี load ของโม่ปูนอยู่ที่เกียร์แปะนะครับก็ทำให้เราเข้าเกียร์ยากนะครับนี่ก็คือเรื่องของการขับขี่เห็นไหมครับว่าการขับขี่ก็ไม่ดีนะครับการขับขี่ตัวโม่อ่างก็ดีกว่านะครับนี่คือการขับขี่นะครับ ข้อที่4คือความปลอดภัยความปลอดภัยนะครับ การที่เราผสมปูนนะครับบางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว รถ ผสมปูนน้อยๆเนี่ยลูกค้าใช้อยู่บนเขานะครับอยู่บนเกาะนะครับเพราะฉะนั้นที่ทางเนี่ยมันก็จะไม่ได้กว้างหรอกถ้าอยู่ในเมืองก็จะสั่งแพนกันหมดแหละผมเข้าใจแบบนั้นนะครับหรือไม่ก็จะใช้รถตัวนี้ในการทำท่อทำแบบเสานะครับ แต่ส่วนมากก็จะอยู่นะครับบนเขาบ้างนะครับที่ไกลๆแพนนะครับหรือที่เกาะนะครับ เมื่อมันไม่มีที่ทางเนี่ยที่แคบๆเนี่ยการหมุนผสมของโม่อ่างเนี่ยโม่ ตัวอ่างผสมอยู่กับที่แล้วหมุนกวนที่ใบนะครับเหมือนเราชงกาแฟเหมือนเราชงกาแฟเหมือนแพนปูน ลักษณะการทำงานเหมือนแพนปูนหมุนตรงกลางโม่ไม่ได้หมุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ รถจะเหวี่ยงเนี่ย จะน้อยกว่าตัว โม่ลูกข่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาผสมปูนเนี่ยหมุนทั้งโม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหวี่ยงทั้งหมดเลย แต่ที่เขาออกแบบมามันคือตั้งอยู่กับที่ถูกไหมครับแต่พอเราเอามาใส่รถปุ๊บเนี่ย มันเหวี่ยงทั้งหมดเลยนะครับแล้วปริมาตรที่เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยมันเหวี่ยงทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้คันนี้นะครับ หมุนเฉพาะใบถูกไหมครับ ดังนั้น ตั้งอยู่กับที่ ก็ดีกว่าแล้วนะครับผม เมื่อขับนะครับตามขอบเขานะครับหรือว่าตามรีสอร์ทที่เราจะต้องไปเท ก็ดีกว่าด้วยเพราะว่า1นะครับจุดศูนย์ถ่วงนะครับของน้ำหนักของโม่เนี่ย นะครับ CG ของโม่เนี่ยมันไม่ได้สูงนะครับแต่ถ้าเป็น ให้ดูนะครับว่า CG ก็คือเอาเป็นว่า จุดศูนย์กลางของน้ำหนักนะครับตัวโม่เนี่ยโม่อ่างเนี่ยเริ่มต้นนะครับก็โดยประมาณ ที่ เอวผมนะครับต่ำกว่าเข็มขัดหน่อยนะครับฐานของมันนะครับ แต่ตัวโม่ลูกข่างนะครับตอนที่มันผสมมันต้องเงยหน้าขึ้นถูกไหมครับมันต้องกระดก ข้างหน้านี้ขึ้นนะครับ จุดศูนย์กลางของน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ ราวนมใต้ซี่โครงแล้วกันนะครับเห็นไหมครับว่า CG ก็สูงกว่า เพราะฉะนั้น การขับขี่นะครับบนภูเขา นะครับการใช้งานบนเกาะเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะครับไม่ปลอดภัยเหวี่ยง CG สูงแถมโม่เหวี่ยง หินทรายอยู่ข้างในเหวี่ยงไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่ตัวโม่อ่างเนี่ยก็ชนะเลิศไปอีกเหมือนกันนะครับเรื่องการดูแลรักษานะครับผมเรื่องการดูแลรักษา เนื่องจากที่ว่า ตัวนี้นะครับผมการทำงานของเขาเนี่ย โอเคมีเฟืองท้ายนะครับผ่านเกียร์แปะมามีเฟืองท้าย แต่มันจะมีชุดเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับมีชุดเฟืองอยู่ตรงนี้เป็นธรรมดาของโม่แล้วก็มีเฟืองมีโซ่นะครับเพื่อขับเคลื่อน ดังนั้น เมื่อมีชุดลูกปืนชุดเดียวเนี่ยแล้วโม่แกว่งไปมาเนี่ยมันให้ตัวได้ถูกไหมครับเฟืองตัวนี้ก็จะสึกเฟืองตัวใหญ่ก็จะสึกนะครับโซ่สเตอร์ก็จะสึกนะครับ กินพวกนี้เนี่ยจะกินมากเรียกว่าเหมือนเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลือง นะครับเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองของเขาเลย เป็นจุดอ่อนของเขาเลยลูกปืน เฟืองใหญ่เฟืองเล็กนี่นะครับ แล้วก็โซ่สเตอร์นะครับก็คือเป็นจุดอ่อนของเขาเลยแต่ตัว โม่ อ่างตัวนี้นะครับ จุดสิ้นเปลืองของเขาก็คือสายพานนะครับด้านหลังสายพานที่เอามาขับเคลื่อนตัวเกียร์ผสมปูนนะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้ก็จะมีชุดสายพานของเขานะครับอยู่ด้านในก็เปลี่ยนแต่สายพาน2เส้นแค่นั้นนะครับ เป็นยังไงครับ5เหตุผลนะครับ5เหตุผลที่ผมยกเลิกผลิตโมเดลนี้นะครับไม่ทำมันอีกนะครับยกเลิกโม่เทหน้าทรงลูกข่างแล้วก็มาผลิตเป็นโม่อ่างนะครับผมคิดว่าทุกท่านนะครับที่ได้ฟังผมนะครับจนจบน่าจะเห็นด้วยนะครับกับเหตุผลที่ผม ทำรถคันนี้นะครับขึ้นมานะครับจุดประสงค์เพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยแหละนะครับใช้รถที่ทนทานขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อมันทนขึ้นท่านก็จะประหยัดต้นทุนนะครับในการซ่อมบำรุงนะครับเมื่อมันทำงานได้เร็วขึ้นท่านก็จะส่งงานได้เร็วขึ้นนะครับค่าแรงงานต่างๆนะครับท่านก็จะประหยัดเซฟขึ้นนะครับผม เมื่อมัน ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะขึ้นนะครับน้อยลงท่านก็จะมีกำไรมากขึ้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมทำนะครับแล้วก็พยายามนำเสนอนะครับสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของ etan4u นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ